อืม <laughs> วันนี้มาทำบุญอาสาฬหบูชานะคะ อยู่ที่วัดใกล้บ้านนะคะ มาถวาย พระเพลนะคะ แล้วก็เราก็จะมาถวายสังฆทานด้วยนะคะ
หัน
ทำบุญในวันอาสาฬหบูชา
ธมยังพุทธัสสะกะโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อาหารปิณฑปาตรัตนตยังปุเชมะอิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังโอทะกังวรังพุทธัสสะปุเชมะ
ปฏิสังขายโย
นิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายานะมัทายานะมันตนายานะวิปุสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิสุปรติยาพัมมจริยานุคหายา อิติปุรานันจะเวทนาปฏิหัง
กา
มินวันจะเวทนานาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนาวาชตาจะ
วา
สุวิหารโรจา ติ เสสานิมังคารานิยาจา มา
สาธุ
ไม่แต่จับได้พนม
เสือ เสือ
ครับ
เสือเอ้ย
ขอบอกบุญ
เสือเอ้ย
พรุ่งนี้พระคุณเจ้า ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับ ช่วยกันทำบุญต้มข้าวต้ม
เสือจำได
เลี้ยงพระคุณเจ้าเช้า
้
ตามแต่ศรัทธาและก็มี ทายกออกไปช่วยไปเรี่ยรายนะครับ
ครับฮัลโหลตอนนี้ก็ นะครับบอกบุญกับพ่อแม่พี่น้อง ให้รับทราบว่านะครับพรุ่งนี้เราจะมี ทำบุญอีกหนึ่งวันนะครับแล้วก็จะมีถวายข้าวต้มเช้า กับพระภิกษุสงฆ์นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ท่านไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับ แล้วก็ จะได้ถวายข้าวต้มท่าน
เสือน้อยอ้อนไม่ยอมไปไหนเลย
ให้พวกเราช่วยกัน นะครับ มาถวายข้าวต้มนะครับแล้วจะทำมากทำน้อยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราใส่บาตรตอนเช้า
เสือน้อยอยู่ในวัดมีอยู่ตัวเดียวเข้า
นะครับพรุ่งนี้เราไม่ได้ใส่บาตรแต่เราก็
มาฟังพระสวด
ถวายข้าวต้มนะครับพรุ่งนี้ถวายข้าวต้มกันนะ
ตัวอื่นเขาไม่เข้ามาเขาเข้ามาอยู่ตัวเดียว
ขอเชิญครับอนุโมทนาสาธุ นะครับ
สาธ
ที่ร่วมกันถวายุข้าวต้มในวันพรุ่งนี้นะครับขอเชิญนะ ตอนนี้คุณพี่สำรวยก็กำลังเดินอยู่ครับเดินเชิญเลยครับเชิญเลยครับนะทำบุญกันนะครับเดี๋ยวเช้าเราก็
ทำบุญ
จะมี หุงข้าวต้มเช้านะครับหุงข้าวต้มเช้าเพราะว่าเช้าขึ้นมาพระท่านก็ต้องฉันเพราะว่าท่านก็
หลวงพ่อมาทางนี้ หลวงพ่อ
กลางวันไม่ได้ฉันแล้วเย็นก็ไม่ได้ฉันเช้าขึ้นมาก็หิวแล้วนะครับก็แต่อาศัยญาติโยมนี่แหละครับขอเชิญนะขอเชิญอนุโมทนาสาธุ
เจ้าค่ะ สาธ
สาธุสาธุ
ุ
นะขออย่าเจ็บอย่าไข้
สาธุ
นะครับให้อายุมั่นขวัญยืนนะ
ร่วมทำบุญห่อข้าวต้มพรุ่งนี้นะคะ
ทำบุญข้าวต้มกัน นะครับ ขอเชิญนะ เอาละเอาละเรื่อยๆเรื่อยๆขอเชิญครับ
สาธุสาธุ อนุโมทาม
ครับข้าวต้มครับข้าวต้มนะ
ิ
ขอเชิญจ้าขอเชิญจ้านะครับนะ นะก็ถือว่า นะครับได้สักพันฝ่า